สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึง 9 ลายวอลเปเปอร์มงคลนะคะ ที่ช่วยเสริมฮวงจุ้ย เสริมความมงคล เสริมความเฮง เสริมความปังกันค่ะ จะมีลายอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ลายแรกนะคะ ลายนกยูงค่ะ นกยูงเนี่ยเป็นตัวแทนของความสง่างาม ความน่าหลงใหล เพราะด้วยความที่เป็นสัตว์ของชนชั้นสูงนะคะ เป็นของแต่งบ้านที่มีความสวยงาม และยังเป็นมงคลตามหลักฮวงจุ้ยอีกด้วยนะคะ วอลเปเปอร์ลายนกยูงเนี่ยจะช่วยส่งเสริมทางด้านโชคลาภ อำนาจ และความสำเร็จต่างๆค่ะ ต่อมาค่ะ ลายที่2นะคะ ลายปลาคาร์ฟค่ะ ลายปลาคาร์ฟเนี่ยเป็นภาพมงคลเสริมฮวงจุ้ยที่ดีในด้านการค้าขายนะคะ รูปปลาคาร์ฟแหวกว่ายเนี่ยแสดงถึงเงินทองที่ไหลเวียนเข้ามาแบบไม่ขาดสาย ก่อให้เกิดผลกำไรหรือผลประโยชน์จากการทำธุรกิจค่ะ ลายที่3ค่ะ ลายม้ามงคล ม้าแสดงถึงความรวดเร็วว่องไว เปลี่ยนไปด้วยพละกำลังนะคะ ในอดีตเนี่ยม้ายังเป็นพาหนะที่ใช้ในการเดินทางของชนชั้นสูง ตามฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยม้ามงคลเนี่ยจะมีลักษณะที่กำลังวิ่ง หรือกระโจนทะยาน และจะหันหน้าเข้าทางด้านในบ้านนะคะ เป็นการนำพาความสำเร็จมาสู่ครอบครัวค่ะ ลายที่4นะคะ ลายมังกรค่ะ มังกรเป็นสัตว์ในตำนานตามหลักความเชื่อของจีนนะคะ และยังเป็นสัญลักษณ์ของจักรพรรดิจีนอีกด้วย โดยว่ากันว่าถ้าหากใครเนี่ยที่มีมังกรอยู่ที่บ้านนะคะ จะช่วยส่งเสริมความมั่งคั่ง พลังอำนาจและความโชคดี เพราะมังกรเนี่ยสื่อถึงบุคคลที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ลายที่5ค่ะ ลายเรือสำเภานะคะ เป็นสัญลักษณ์การเดินทางและความร่ำรวยนะคะ การติดตั้งเรือเนี่ยจะนิยมติดตั้งเรือที่ห้องรับแขก ร้านขายของบริษัท และจะหันหน้าหัวเรือเข้าไปในบ้านนะคะ หรือทางทิศตะวันออกนะคะ เปรียบเสมือน เรือขนส่งสินค้าขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะ เพื่อส่งเสริมโชคลาภให้กิจการเจริญรุ่งเรืองค่ะ ลายที่6นะคะ ลายภาพเขียนจีน การตกแต่งภาพวิวธรรมชาติภายในบ้านตามหลักฮวงจุ้ย นอกจากจะได้ความสวยงามแล้วนะคะ ยังช่วยเสริมโชคลาภ เสริมบารมี และยังช่วยให้คนในบ้านมีความสามัคคี รักใคร่กลมเกลียวนะคะ สามารถนำไปเป็นของตกแต่งได้ทั้งที่บ้าน ร้านค้าหรือว่าบริษัทค่ะ ลายที่7ค่ะ ลายน้ำตกมงคล ภูเขาน้ำตกตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยคือการเรียกเงินเรียกทอง เรียกความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีกินมีใช้ เป็นวอลเปเปอร์ที่ควรค่าแก่การมีในบ้านจริงๆค่ะ หลักฮวงจุ้ยเนี่ยก็คือการใช้ชีวิตอย่างกลมกลืนกับธรรมชาติ นอกจากจะช่วยตกแต่งบ้านให้สวยงามแล้วนะคะ ยังสร้างความสบายใจให้เจ้าของบ้านอีกด้วยค่ะ ลายที่ 8 นะคะ ลายปลามงคลค่ะ ปลามังกรนั้นถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ด้วยรูปร่างลักษณะที่ดูละม้ายคล้ายคลึงกับมังกรในวัฒนธรรมตะวันออก ปลาชนิดนี้เนี่ยจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งโชคลาภ ความแข็งแกร่ง อำนาจ และผู้สะกดสิ่งชั่วร้ายที่อยู่ในที่อยู่อาศัยด้วยค่ะ ลายที่ 9 นะคะ สัญลักษณ์โอมค่ะ สัญลักษณ์โอมเนี่ยเป็นเหมือนตัวแทนแห่งความศักดิ์สิทธิ์ ที่ใดก็ตามที่มีอักษรนี้ปรากฏอยู่ย่อมเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีความโชคดี มีสิริมงคล มีความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ โอมเป็นคำศักดิ์สิทธิ์และทรงพลังมาก เป็นพยางค์ที่ไม่ได้มีความหมาย มีแค่ตัวอักษรอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ามีพลังอันยิ่งใหญ่รวมอยู่ในนั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับวอลเปเปอร์ทั้ง 9 ลายที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าสนใจสั่งทำวอลเปเปอร์เสริมฮวงจุ้ยเสริมความเฮงเสริมความปังนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่บริษัท Bodhi Decor จำกัดนะคะ โทร 02-821-5114 ค่ะ